อย่า อย่าอย่า อย่าอย่า ถือว่าเขาหยอกเจ้าของ อย่าอย่า
แล้วก็ซ้อมหนักพอสมควรครับ
อย่า อย่า
ญี่ปุ่นกับนิวซีแลนด์ครับ
อย่าอย่า อย่าเฮ็ดน้อง
มี3รอบครับ
อย่าอย่า
พวกเราก็ได้แข่ง
อย่า
พวกเราเป็นทีมเดียวที่แชมป์
แน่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 
แต่มันเลย
ฮึฮึฮึเป็นไรฮะ
ครับพวกผม
เป็นไรฮะ
คะแนนพวกผมก็เลยตก
อย่าอย่าอย่าหยอกกัน
ออกมา6ทีม
โอ้หยอกกันอย่าอย่าอย่า
ไอ้คุณหนึ่งก็เรียก
อย่าอย่าอาดอาดอย่า
เกมตั้งแต่ประมาณ
อย่า
2 ถึง 6 โมงเช้าอีกวันหนึ่งครับ
ที่ว่าแก้เกมนี่คือแก้ยังไงลูกเขาบอกอะไรเรา
ก็คือพวกเราจะมานั่งประชุมกันว่าตรงไหนเราผิดพลาดหรือว่าตรงไหนเราไม่ดีอะไรอย่างนี้ครับ พวกเราก็จะ
แน่
ตอนที่เรารู้ว่าเป็นอันดับ5ตอนนั้นความรู้สึกเป็นไง
แน่
ก็เครียดอยู่นิดนึงครับ
มีท้อไหม
ไม่มีครับพวกผมก็สู้ให้สุด ฝันแล้วก็ พวกผมคิดว่าต้องเอาเหรียญหนึ่งเหรียญใดเหรียญหนึ่งกลับบ้านให้ได้ครับ ขอบคุณครับ
ตอนที่จะประกาศ ว่าคนที่ชนะเนี่ย เป็นใครตอนนั้นนึกถึงนึกอะไรอยู่
พวกเราก็ไม่ได้นึกอะไรครับพวกเรายังเดินเล่นกันอยู่